เดินหน้า ปั้นวิทยากรน้องใหม่ เสริมทัพรุ่นพี่ หวังรองรับการจัดฝึกอบรมขององค์กร เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แผนกพัฒนาและฝึกอบรม PEA เขต1ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดอบรมหลักสูตร การพัฒนาวิทยากรและเสริมศักยภาพ ให้แก่พนักงานในแผนกต่างๆ สังกัด PEA เขต1ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน 40 คน ณ ศรีดารีสอร์ท จังหวัดนครนายก โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศักดิ์ ประสานดี อดีตพนักงานกองฝึกอบรม เป็นหัวหน้าทีมวิทยากร การอบรมครั้งนี้เป็นแบบ Walk Rally แบ่งกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เป็นฐานต่างๆ เน้นเสริมสร้างความรู้ทักษะเบื้องต้นในการเป็นวิทยากร ตั้งแต่การฝึกพูด ฝึกบรรยาย การนำเสนอ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน รู้และเข้าใจการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ วิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็งของการทำงานระหว่างกันได้ การสร้างทีมวิทยากรน้องใหม่นี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อม รองรับการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ ของ PEA ตามแผนงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือ Human Resource Development ที่ส่งเสริมให้บุคลากรมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นำความรู้ความสามารถไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุด